กินไหม กินบ่ได้บ่ ได้ มากิน
พี่พี่อ๋ออันนู้นกินได้อันนี้พี่กินไม่ได้เพราะพี่แพ้ปู
หืม
พี่แพ้ปู เลยถามไงว่าสั่งอะไรมาบ้างอันนี้เต็มที่เลยนะ
อันนี้ไอ้คนเดียวก็ได้
อันนี้กินได้ อันนี้เผ็ดบอก
สั่งเผ็ดน้อยเราได้นะ
เหรอเอา
บ่เผ็ด
ปกติปกติฝนกินเผ็ดปะ กินเผ็ดอยู่นะขิงก็กินเผ็ดปะพยักหน้าก็ได้ไม่ต้องพูดโอเค
สั่งรวมเนี่ยเกาเหลารวม
สั่งรวมมาถูกแล้วเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ที่เขาเขาขาย
ปูแมน นี่ก็บด เดี๋ยวเขาจะยัง
เดี๋ยวพี่ไปหยิบ แบกพุงมากิน
โอ้ ได้ไง ขิงขิงติดตามเราไว้อะ แซวมุกตัวเองเลยให้โหลดรูปไปเปิดรูปไป
อายายเหรอ
โอเคปู ปูเลย กินกุ้งได้ไหมวะ กินกุ้งได้ไหม
เผ็ดได้ตัวนี้นะเผ็ดได้
ขอบคุณครับ
เผ็ดตัวนี้เผ็ด
หมูยอแล้วแซ่บ
ใช่หมูยออุบล เออ
แซ่บ
เขาก็ต้องใช้วัตถุดิบเดียวกันกับ ที่ไทยมั้ง หรือเปล่า
น่าจะ
อืมใช่
เหมือนกัน
คือ หมูยอของร้านเจ๊ต๊อกแต๊กอ่ะ เขาสั่งผลิตพิเศษ คือจะไม่ใส่พริกไทย
โอ้
อืมมันมัน
เป็นอย่าง
คือคือหมูยอเนี่ยเขาเขาสั่งผลิตพิเศษมันไม่ใช่เหมือนหมูยอที่ขายทั่วไป คือหมูยอเนี่ยจะไม่ใส่พริกพริกไทยอ่ะพริกป่นไอ้พริก พริกไทยอ่ะรู้จักปะเออเขาจะไม่ใส่สำหรับเอามาทำตำโดยเฉพาะ
ปลาหมึกกินได้ปะ
ได้แต่มันปนกันเขาไม่กิน
โอ้ แยกหมดแล้ว
กินกันให้ให้หมดแล้ว มากินบ่อยไหม
หาก็มา หาโอกาสมา บ่มีหมู่มากินนำมากินคนเดียวแล้วคือสิแบบ ถามมันก่อน
นึกว่าจะมากันแบบ สามสี่คน
บอก
อืมคิดว่าอย่างนั้นไง เดี๋ยวไปเรียนตอนห้าโมง มามาค่ะเดี๋ยวห้าโมง หกโมงก็พี่ก็มีมีนัด กับเพื่อนไม่ใช่เพื่อนเนี่ยรุ่นน้องอีก
เห็นคนไทยเขาเจ้ามาหลาย
ใคร
แบบเห็นคนไทยแบบเขาเจ้ามาหลายแบบ
เออก็ประมาณนั้นเฮ้ยแต่แปลกมากเลยแบบพี่มาครั้งที่แล้วอ่ะ คือมันนอนเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีหมู่ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย กะจะมาถ่ายรูปสวยๆไม่มีใครแบบ ว่างไม่มีใครแบบ ทักหาไม่อะไร สรุปมานอนฟรีๆเลย สี่คืน ที่เล่าให้ฟังอ่ะ เห็นบรรยากาศมาหาข้าวเย็นกิน กินกินกรุงเทพเบื่อแล้วไง อร่อย เอ้าถ่ายอยู่เหรออ๋อไม่ได้ถ่าย